ยัง
ฮะ
เขายัง
เข้าแล้วกดเลยกดเริ่มเกมแล้วเออเงี้ยแม่แม่แม่ จ่อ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 เงี้ย <laughs> ระเบิดไฟโอ้แค่ซอมบี้หนึ่งตัวใช้ระเบิดไฟเลยเหรอ เออ
ผมใช้ไปทั้งสองอัน
เอ็งมีปืนอะไรบ้างเนี่ย มีแค่เลื่อยเหรอ
ลูกซองเหมือนเอง
ลูกซอง แล้วไม่ใช้เหรอ
ไม่รู้ใช้นี่ก่อน
<coughs> งั้นก็แล้วแต่แต่เองมักจะไปอยู่ใกล้มันเองก็ตายบ่อยนะ เพราะฉะนั้นเองน่าจะใช้ปืนนะ ได้นี่เนี่ย โอ้ my goodness อืมยิงกระบองสองตีนี่กระบองสองท่อน บอจ้า
อาโบะ
เฮ้ยทำไมมันตีเราไม่ได้วะ เอ้ามันไม่ตีเราอ่ะเออเอออย่าอย่าอย่าเอออยู่ในห้องน้ำปลอดภัยสุดครัชอ่ะมันเริ่มมากันเยอะแล้วแต่มันพังไม่ได้ เออมาตรงนี้ ว้า นี่ บวกอาจะบะอ๋อ ยออยู่ไหนเดมตายหรือยัง ตายหรือยังนั่นไง ดีมกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษนะดีม ว้าเอ้ยไอ้ดีมกลายเป็นซอมบี้เพ่นละครับ อยู่ไม่ได้แล้วขนาดดีมยังตาย ดีมเราบอกว่าให้ใช้ปืนเถอะนะแล้วไม่เองก็ซื้อปืนเดี๋ยวนี้เลยอือ ว้าทนไม่ไหวแล้วเข้าไปในฝูงซอมบี้แม่งเลยดีไหมอือตาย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  รอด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 อกูยิงอากาศยิงอากาศยิงอากาศโอ้แม่กูเด็ดเอ้ยเออยังไม่ตายเฮ้ย อือเออกระเด็นกระเด็นกระเซ็นกระเซ็นโอ้ my goodness โอ้ my god จะบับอย่าป้องกันเอ้ยอย่าป้องกัน เกือบตายเหลือหนึ่งหัวใจโอ้ my goodness อย่าป้องกันโอ้ my goodness โอ้จะบ้าตาย อย่าเข้ามานี่มันประตูของคนบ้าเออ เย้อ้าวไม่เห็นเองเลยอะเออเออเจอว่านี่ว่าไง เออโดกระสุน กระสุนอยู่ตั้งแต่ ว่าไปตรงรถไฟมันจะเรามักจะโดนรถไฟไฟชนอย่าอย่าไปนะ ขอร้อง <laughs> อืมไอเดมเองจะไปปะ ไปเลย ขอให้เดินทางอย่างสงบสุขนะเดมแล้วก็อย่าตายด้วยแหละ เดี๋ยวขอปิดประตูบ้านแป๊บ เออมีเสียงเหมือนยิงระเบิดยังไงก็ไม่รู้ เราเป็นสายป้องกันบ้าน <laughs> เอ้ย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 อือเป็นไง นะเจ้าซอมบี้หน้าปลวกเออไม่ก็ อย่าเข้ามาเด็ดขาดไอ้ซอมบี้หน้าปลวกอ่าไอ้ดีมาช่วยกันบ้านเนาะ
ไม่
โอ้วัดโด นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ไม่เอ้ยเอ้ยป้องกัน เฮ้ยยังรอด โอ้ my goodness จะบ้าตาย ทนไม่ไหวแล้วร่างกายอยากปะทะนี่แน่กดออกแมงออกมาจากบ้านด้วยความห้าวหาญแล้วก็ตายง่ายอื้อโอ้โหรถไฟเกือบโดนชนไอ้ดิมเองตายแล้วใช่ไหม
อืมหาฟาร์มของอยู่ เวลาเราฟาร์มเวลาเราจะตายเราจะฟาร์มของไงนี่
เองตายแล้วใช่ไหมเนี่ย
เออ
ทำไมตายบ่อยจังเลยบอกว่าเอาปืนใส่มา
ก็อย่าตายบ่อยมาฟาร์มของไง
นั่นไงว้าไอ้นี่มันก็บอกมาฟาร์มของเหรอให้เราเอาแต่ฆ่าซอมบี้นี่ก็เอาของเนี่ยนะ
อืม
อ่าเซตนี้เราถนัด ถ้ากระสุนหมดก็ไม่มี <coughs> ถ้ากระสุนหมดชีวิตไม่เหลือแน่นอน นั่นไงไม่น่าพูด <coughs> กินยาป้องกันซอมบี้ดีบอ